สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์ตรินจะมาแนะนำวิธีการใช้ตัว Stable Diffusion บน RunPod นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรากด deploy ออกมาก่อนนะครับ อาจารย์จะคลิกที่ deploy นะ เมื่อเข้ามาสู่หน้า deploy ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ให้นักเรียนคลิกที่ Scale Cloud ครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Community Cloud นะครับ อ่ะถึงจุดนี้เราจะทำการเลือกตัวการ์ดจอที่เราจะใช้งานนะครับ ในเบื้องต้นอาจารย์แนะนำว่าให้เติมเงินก่อนเข้าไปก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มบวกตรงนี้เนาะ เติมขั้นต่ำสิบ ดอลลาร์นะครับ มันจะมีให้เลือกตั้งแต่ร้อยถึงสองร้อยดอลลาร์เลยนะ เราไม่จำเป็นต้องเติมเยอะนะครับ เติมแค่สิบ ดอลลาร์ก็ใช้งานได้นะครับ ลองใช้งานดูก่อน โอเค เสร็จแล้วอาจารย์อาจจะเลือกการ์ดจอสักตัวครับ ขอเป็น สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ละกันครับ เสร็จแล้วให้เรากด Change Template ครับ ให้เราพิมพ์ว่า Stable Diffusion ครับ อ่ะ เราจะเจอตัวนี้นะครับ ให้เลือกตัวนี้นะ Ultimate Stable Diffusion Kohya Comfy ยู ไอ นะครับ เวอร์ชัน เจ็ดจุดสี่จุดสี่ นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วให้เราเช็คความถูกต้องก่อนนะครับ แล้วให้เรากด deploy on demand ครับผม เมื่อกด deploy แล้วตัวตัวพอร์ตของเรานะครับ จะรันไปเรื่อยๆ อันนี้จะรอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนาะ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็จะขึ้นเป็นปุ่มสีเขียวครับ running แบบที่อาจารย์เห็นนะ อันนี้อาจารย์รันไว้ก่อนแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะกดตัวที่รันไว้ก่อนแล้วแล้วกันนะ อาจารย์กดเข้าไปดูครับ เวลาใช้งานนะครับ ให้เราเลือกที่พอร์ต สามพัน ครับ มีสองอันนี้ที่เราต้องใช้คือพอร์ต สามพัน กับพอร์ต แปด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  นะครับ อันนี้ไม่ใช่เว็บพนันนะ อันนี้เป็นพอร์ตนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราดูไปที่ตัว template readme เนาะ ตัวนี้เขาจะบอกนะครับว่าพอร์ตไหนใช้เข้าอะไรได้บ้าง ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้า มันไม่ได้ใช้แค่เข้าตัว เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ใช้เข้า Kohya ก็ได้ มี Comfy ก็ได้นะครับ อันนี้เผื่อนักเรียนไปลองเล่นนะครับ เป็นคู่มือเนาะ อ่ะ เรากลับไปที่ Connect ครับ อาจารย์จะเข้าไปที่ตัวพอร์ต สามพัน ครับ ก็คือตัว เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ที่เราจะใช้งานนะครับ โอเค เข้ามาแล้ว อ่ะ พอเข้ามานะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็น Stable Diffusion เนาะ ทีเนี้ย ในเบื้องต้นครับ มันยังไม่มีโมเดลให้ใช้งานนะ อันนี้อาจารย์ลงโมเดล MagMix ไว้แล้ว ถ้าเกิดนักเรียนอยากอยากลงโมเดลนะครับ ให้ทำตามอาจารย์นะ ให้กดเข้ามาที่ตัว port ครับ ไปที่ตัว port แปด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  ครับ หรือว่า Jupyter Lab นะครับ กดได้เลยครับ รอสักครู่ครับ อ่ะ พอเข้าที่ Jupyter Lab นะครับ ให้นักเรียนเข้าไปที่ตัว Python สาม ครับ ตัวนี้ Notebook นะ ด้านบนนะครับ คลิกที่ Python สาม เสร็จแล้วให้นักเรียนก๊อปโค้ดที่อาจารย์จะส่งให้ลงไปนะครับ อ่ะ เป็นโค้ดนี้นะ โค้ดตัวนี้ครับ เป็นโค้ดสำหรับดาวน์โหลดโมเดลต่างๆนะครับ เช่นโมเดล ControlNet โมเดล MagMix นะครับ ที่ ที่ทำจาก Colab ไปแล้ว แล้วก็แปลงมาเป็นตัวนี้เนาะ คัดลอกครับ อ่ะอาจารย์ก็เอามาใส่เนาะ ของนักเรียนอาจจะไม่มีตัวอื่นนะ เพราะว่าเป็นสร้างใหม่นะครับ ก็กดได้เลย เสร็จแล้วพอเรา paste ไว้แล้วนะครับ ให้เรากด run ได้เลยครับ run ตัวนี้นะครับ กดหนึ่งที่ เขาก็จะเช็คครับว่าเขาต้องดาวน์โหลดไหม เขาก็จะดาวน์โหลดไปเรื่อยๆครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าดาวน์โหลด complete นะครับ ตัวโมเดลต่างๆ ก็จะเข้ามาใน port ของเราเรียบร้อย อ่ะ เราสมมุติว่ามันเสร็จแล้วกัน อันนี้เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามา refresh ครับ ก็จะมีตัวโมเดล MagMix ขึ้นมานะครับ สามารถใช้งาน InPaint ได้ปกติครับ Image to Image เข้าไป InPaint นะครับ เลือกรูปแล้วก็ InPaint ได้เลยนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลอง gen รูปสักรูปหนึ่งครับ อ่ะ cat แล้วกัน อ่ะ woman แล้วครับ เหมือนเดิม ไม่ gen ผ่าน Stable Diffusion มานานมาก ๆ แล้ว เกือบจะลืมแล้วครับ อ่า a girl one girl ใช่สิ one girl ครับ เอ่อ red red ครับเหมือนเดิม สั้น ๆ แล้วกันเรา เราลอง gen ดูสิเจ็ดหกแปดครับ โอเค สักยี่สิบสี่ step ครับ generate อ่ะ ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ อย่าลืมกด High Res เนาะ ภาพจะได้สวยขึ้นครับ ลองอีกทีสิ อ่า อันนี้อย่าลืมนะอาจารย์ยังไม่ได้ใส่พวก quality prompt เนาะ แล้วก็ negative prompt อย่าลืมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้มี มีมาให้เหมือนตัว Colab นะครับ อันนี้เราต้องกลับ เราต้องใส่เองนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าใครเจอปัญหา gen ภาพออกมาทำไม gen ภาพไม่สวย อย่าลืมใส่ตัว ตัว quality prompt นะครับ หลังจากนี้แล้วก็ตัว negative prompt เนาะสองตัวนี้นะครับ โอ้ น่าจะไม่มีอะไร ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดใครใช้งานไม่ได้ก็ทักเข้ามาสอบถามทาง ไลน์ Open Chat ได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์คอยตอบอยู่ตลอดนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกนิดนึง หลังจากใช้งานนะครับ ใช้งานเสร็จแล้ว ให้เรากด pause นะครับ กด pause stop ตรงนี้นะครับ stop pod เมื่อเรา stop pod ครับ เขาจะเก็บ เขาจะมีการ คิดค่าใช้จ่ายในการเก็บ เก็บไอตัว Data ของเราครับไปเรื่อยๆ ซึ่งข้อดีก็คือเมื่อเรามากด continue มันจะรันได้เลย อาจจะใช้เวลาแค่ สิบถึงยี่สิบ วิก็ใช้งานต่อได้ครับ แต่จะมีปัญหาเมื่อตัว จี พี ยู มันเต็มหรือมันถูกจองไว้ อันนี้ก็ต้องรอคิวนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดเรา เราไม่ได้มีการใช้บ่อยหรือนานๆใช้ทีก็อาจจะกด terminate นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียค่า ค่าตัวฝากไลน์ฝากพื้นที่นะครับ กดไปที่ terminate นะ ตรงนี้ครับจะเป็นการ delete pod ออกไปนะครับ terminate ครับ อ่ะ ตรงไหนเราไม่ใช้แล้วเราก็ stop ครับ stop stop แล้วก็ terminate ครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าใครใช้ต่อก็กดได้กดต่อได้นะครับ กดแค่ pause ก็พอ แล้วก็กดรันต่อได้เลย ใช้เวลาไม่นาน อย่าลืมนะสำคัญนะ ต้องอย่าลืมเปลี่ยนเป็น Community Cloud นะครับ ไม่งั้นใช้งานไม่ได้นะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงฝากติดตามเพจด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ